อ๋อทัวร์ลงพม.ส่วนกลาง เหรอคะ เดี๋ยวจะชวน ของอ้อไปค่ะอีเจแมนไป แล้วก็ FC อ้อที่อยู่ทางใต้ก็เดี๋ยวเรานัดเจอกันที่สุราษฎร์ธานีนะคะ อยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจเราเยอะๆค่ะ นะคะ มันอาจจะเป็น หมายศาลที่เราไม่รู้สึกกังวลหรือกลัวอะไรเลย มันอาจจะเป็นหมายศาลเกี่ยวกับคดีเชื่อมจิต ที่มีประชาชนให้กำลังใจเรามากกว่าคนที่ฟ้องร้องพวกเรา ถูกไหม มันเป็นหมายศาลที่เรา มีคนมาให้กำลังใจเยอะกว่า กับพวกนั้น เขามาตรวจภาษี ตรวจภาษีอ้อเหรอ ตรวจภาษีอ้อทำไมอ่ะอ้อเป็นบุคคลธรรมดา ตรวจอะไรก็ไปตรวจสิ
มูลนิธิเพิ่งตั้งได้
มูลนิธิกูเพิ่งตั้งได้ไม่ถึงเดือนมึงจะไปตรวจอะไร ฮะ ก่อนจะมาตรวจสอบเราอะนะ ไปจ่ายภาษีที่ค้างก่อน กูเป็นบุคคลธรรมดานี่แหละค่ะกูหากเป็นมูลนิธิยังบอกพอเดือนมึงจะมาตรวจสอบปะ หิบตรวจ แถไปเรื่อยแหมวันอยู่สอนอทองหล่อทำไมหน้าซีดหน้าเซียวปากทะลุเข็ม หน้าตาเลิกลักขนาดนั้น
หน้าแม่งเหลือแค่เนี้ย
หน้ามึงยังซ้ำนี่ ที่จังซี่ละปากเก่งปากกา หน้าคือปัจจวดนี่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะว่าใคร
ใครอยากสไลด์มารับเนี่ย
อยากสไลด์เอาหน้ามารับก็เอามาเลยค่ะ หิวข้าวมึงกลัวค่ะ ตลกอะ เป็นคำแก้ตัวที่แบบ <laughs> โคตรตลก ตลกดี อ่อนอัว มีเมื่อกูเสียงห้องกูสู จักสิตดจักสิไอจักสิจามจักสิหาว ก็หาข้าวกินเองค่ะ สิไปญาติตำรวจเหตุปีสั่ง
อืม อืม
วันนี้ยังไม่ได้ซักผ้าซักแต่เช้าแล้ว
อืม
อยากเห็นจุดจบรอค่ะ บุคคลอย่าเพิ่งกวนไลฟ์อยู่
เอาให้ชิม
บอ จุดจบเขาก็คือ ศาลสั่ง แค่นั้นเอง ช่องจริงก็มีเสียงถักซักผ้า มันเป็นโต๊ะกินข้าวไงเขาก็นั่งทำงานกันตรงนี้แหละกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กงงเงงงงเงงเสียงเต็มไปหมด น้องยังโดนแม่สิงอยู่ไหมวันนี้เขาเอาลูกมาไลฟ์ด้วยไหมคะ ไลฟ์ด้วยไหม อ๋อเขาบอกว่าเขาจะตรวจสอบภาษีอ๋อเหรอ เหรอ ใครพูดเหรอทนายเขาเหรอ อ๋อเขาพูดในไลฟ์สดว่าเขาจะตรวจสอบภาษีอ้อกับพี่หนุ่มเหรอ ผู้จ่ายภาษีซ่ากับเสียค่าปั๊บ คุณเป็นบริษัททนายความไม่ใช่เหรอคะ ดิฉันไม่ได้มีบริษัทค่ะเป็นบุคคลธรรมดาค่ะ เป็นหนึ่งเราก็เพิ่งจะได้รับการอนุมัติเองค่ะมึงจะตรวจสอบอะไรกู ฮะ
อุ๊ยโทษ
วันที่15เขานัดเชื่อมจิตออนไลน์ วันที่17เขาต้องขึ้นศาล เยาวชนและครอบครัว
อืม
ปากแจ๋วไง สร้างความเชื่อมั่นให้กับลัทธิเชื่อมจิตหน่อย วันนั้นหยองมาก วันที่อยู่ทองหล่อนี่คือแบบโอ้โห สมเพศเวทนา วันไปกองปราบนี่ก่างสุดๆคณะลิงชิมแฟนซี คณะลิงชิมแฟนซีเลยเจียวจ้าวเจียวจ้าวกลางแต่ละคนนี่กลางยองแงงยองแงงโอ้โหวันนั้นนะกูไม่ติดออกรายการนะกูบอกเลย กองปราบลุกเป็นไฟอ่ะ ตลกอ่ะ ปากแจ๋วแต่หน้าเหวอไง กลัวผู้หญิงเหรอคะ อ๋อได้อ๋อเห็นมีใครว่าเราให้อ้อฟังเขาอัดวิดีโอไว้ไม่ทัน ตอนที่แอดมินเขาเข้าไปบอกว่าต้นอ้อมาอีนางต้นอ้อมา ไม่รู้มีใครทำหน้าเลิกลักหน้าซีดเลยอะ
วิ่งเข้าไปหลบในสอนอ
ฟ้าวแล้วไปลบในสอนอ สุก็ขี่กากแท้ ในกลุ่มนี้ด่าอ้อช้ำช้ำ นะ มีเหมือนกันนางตอวางแผนการอย่างนั้นอย่างนี้ กูจะวางแผนการอะไร
มันจะหกอะ
ฮะ
ก็ดึงไปใกล้ หิวแล้วอะ
เขาบอกว่ามีผู้หญิงสั่งการมอไซค์คืออะไร สั่งการเรื่องอะไร <laughs> เดี๋ยวสั่งการเรื่องอะไร วันที่ไปทองหล่อผู้หญิงสั่งการกูสั่งการยังกูไล่สุดซื่อคนเขาละเห็น อ้อไม่จำเป็นต้องไปอะไรเลยค่ะวันนั้นที่คนมาเพราะอ้อไลฟ์สดช่องอื่นๆไลฟ์สดช่องข่าวไลฟ์สด กูไม่ต้องไปปลุกระดมใครเลยคนมาเองเพราะความหมั่นไส้ไงเขาเกลียดพวกมึงไงคะ ไรเดอร์ แม่คงแม่ค้า ยังทนายอีก แม่เสือสาวพ่อเสือสาว โลกสองใบโลกสามใบยังไปทำร้ายเขาอีกยังข่มขู่เขาอีกนะเป็นถึงทนายความน่ะกำลังจะขึ้น กำลังเป็นทนายหนุ่มๆไม่น่าเลยค่ะไม่น่าเข้ามาแก๊งเชื่อมจิตเลยดับอนาคตตัวเองจากที่ประวัติไม่ได้เลิศเลออยู่แล้วก็มีผู้หญิงออกมาแหกไงคะ เขาบอกเขาไม่ใช่บอดี้การ์ดแต่เขาเป็นทนายโอ้โหพูดอย่างนี้จบเลยหมดอนาคตเลย
จ้า กลับก่อน
อ้อถึงจะบอกว่าคนที่ไปอยู่กับแก๊งเชื่อมจิตเนี่ย เป็นคนที่ไม่ได้ถูกยอมรับอะไรในสังคมไง ไปอยู่ตรงนั้นน่ะกลับแล้วถูกยอมรับและเป็นที่รักใคร่จากคนในกลุ่มนั้นเลยดูมีคุณค่าไง
ไปซี่ที่ไหน
เรื่องนี้เขาบอกว่าตอตัวดีวางแผนเรื่องอะไรหรอ เขาบอกว่าวางแผนเรื่องอะไร ฮะ มึงก็โยงไปทั่วเนาะ มึงคิดว่าคนไม่มีใครเกลียดมึงมั้งทั้งประเทศไทยเนี่ย อ้อจัดตั้งปลุกระดม ไม่ใช่ค่ะ อ้อไม่ได้เป็นปลุกระดมเรื่องไหนสน.ทองหล่อเหรอสน.ทองหล่อไม่เคยปลุกระดมเลยสน.ทองหล่อนี่คนเขาเห็นเองค่ะคนกรุงเทพเขาเกลียดมึงค่ะ
ตอบแบบแม่มันเป็นเรื่องบังเอิญ
มันเป็นเรื่องบังเอิญค่ะแม่ วันสน.ทองหล่อมันเป็นเรื่องบังเอิญค่ะแม่ขา เหมือนที่คุณแม่พูดไว้ไง มันเป็นเรื่องบังเอิญ
รู้อยู่แล้วรู้มาก่อนแล้ว
ก็น้องรู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
น้องคือบอกซะ
น้องไม่บอกเหรอว่าตอจะไปอ่ะ น้องไม่พูดเหรอคะ ว่าตอจะไปน่ะ ฮะ น้องบอกตั้งแต่ลงเครื่อง แต่น้องไม่บอกเลยเนาะ ย้อนแย้ง